สวัสดีค่ะวันนี้ทำเมนูหมี่กรอบราดหน้าทะเลนะคะ เส้นหมี่ทอดกรอบๆแล้วก็ราดหน้าสไตล์จีนที่ไม่ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ เราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ นี่เราก็มาทำน้ำราดหน้าก่อนนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนค่ะ พอกระเทียมหอมดีแล้วก็ใส่ปลาหมึกกับกุ้งลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องคนบ่อยมากนะคะ เดี๋ยวปลาหมึกกับกุ้งจะเละ กุ้งกับปลาหมึกยังไม่สุกทั่วนะคะ แต่เราจะใส่ผักลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเวลาผัดไปกุ้งปลาหมึกก็สุกค่ะ เพราะว่ามันจะสุกง่ายมาก ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ถ้าใครใช้เตาหัวฟูนะคะ เร่งไฟให้แรงๆแล้วผัดเลยค่ะ อันนี้เร่งไม่ได้นะคะ เราก็จะผัดให้มันสลดค่ะ กับด้านผักให้อยู่ด้านล่างจะได้สลดไวๆ ผักสลดแล้วนะคะ เราก็จะปรุงเครื่องเลยค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนค่ะ น้ำมันหอยสามช้อน น้ำปลาหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำนะคะ ประมาณหนึ่งส่วนสามช้อนนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวจะดำไป นี่เดี๋ยวเราจะเติมน้ำก่อนเราค่อยใส่นะคะ น้ำสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นประมาณสักหนึ่งส่วนสามช้อนค่ะ นี่เราใช้น้ำซุปทำก็จะหอมกลิ่นกระดูกหมูนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำเปล่าค่ะ นี่เราก็ชิมรสชาติได้นะคะ หลังจากเครื่องปรุงละลาย เครื่องปรุงละลายแล้วเราใส่แป้งมันเลยนะคะ แป้งมันใส่ประมาณช้อนหนึ่งค่ะ นี่เราเติมน้ำนิดหน่อยนะคะ ละลายแป้งมัน ค่อยๆเทแล้วก็คนไปด้วยค่ะ หลังจากใส่แป้งมันแล้วก็รอให้เดือดอีกทีหนึ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดือดพล่านทั่วกระทะนี้ก็แป้งมันก็สุกนะคะ เราก็ปิดไฟเลย แล้วก็เอาพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาทอดหมี่ก่อน บะหมี่ของเราที่ใช้นะคะ อันนี้เป็นบะหมี่สำหรับทอดนะคะ ทอดออกมาแล้วจะกรอบนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนดีนะคะ ก็เอาหมี่ลงทอดค่ะ พอหมี่มันแข็งตัวดีๆนะคะ ก็กลับด้านเลยค่ะ ให้กรอบทั้งสองด้าน สีสวยนะคะ แล้วก็ฟองอากาศขึ้นมาน้อยมากค่ะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตักขึ้นมา ผึ่งไว้เลยค่ะ ถ้ามันยังนิ่มๆอยู่ ยังไม่ต้องกลับด้านนะคะ พอมันเริ่มแข็งๆเราก็กลับด้านได้เลยค่ะ เสียงมันจะเบาลงนะคะ แล้วฟองอากาศมันจะน้อยลงก็ใช้ได้แล้วค่ะ ไฟไม่ต้องแรงมากค่ะ นี่นะคะ ทอดหมี่เสร็จแล้วเราก็ไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปของพวกเราคลิปต่อไป และพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ